สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวแบบละเอียดเต็มๆของ CZ85 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกปรับปรุงใหม่ของปืนพกในตำนานที่ได้รับการยกย่องมาหลายสิบปี CZ85 เป็นที่รู้จักเสมอว่าเป็นพี่น้องที่พัฒนาเพิ่มเติมมาจาก CZ75 อันโด่งดังออกแบบมาเพื่อให้มีระบบควบคุมที่ถนัดทั้งสองมือและสรีรศาสตร์ที่ดีขึ้นขณะที่ยังคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือที่เป็นตำนาน และในเวอร์ชั่น 2025 นี้ก็ได้นำมรดกนั้นก้าวสู่อนาคตด้วยการปรับปรุงที่จริงจังมากมาย แรกเห็นดีไซน์ภายนอกของ CZ85 รุ่นใหม่นี้โดดเด่นทันทีเพราะมันยังคงรักษาความคลาสสิกที่นักยิงปืนชื่นชอบไว้ได้ ขณะเดียวกันก็เพิ่มรายละเอียดสมัยใหม่ให้เหมาะกับตลาดปัจจุบัน ตัวโครงสร้างทำจากเหล็กคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานพร้อมการกลึงที่ประณีตด้ามปืนถูกออกแบบใหม่ให้มีลายเกาะมือที่แน่นขึ้นเพื่อความมั่นใจ ไม่ว่าจะใช้ในสนามซ้อมหรือสถานการณ์ป้องกันตัว เส้นสายของสไลด์ดูคมเข้มและทันสมัยกว่าเวอร์ชั่นก่อน เพิ่มความรู้สึกเชิงยุทธวิธีและยังใส่ร่องสไลด์ด้านหน้าเพื่อให้จับดึงได้ง่ายขึ้น พื้นผิวเคลือบแบบ matte ที่ CZ เลือกใช้ยังป้องกันรอยขีดข่วนและการกัดกร่อนทำให้ปืนรุ่นนี้ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังทนทานต่อการใช้งานหนักในระยะยาวอีกด้วย เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพ CZ85 รุ่นปี 2025 ยังคงแสดงให้เห็นว่าทำไมปืน CZ ถึงมีชื่อเสียงไปทั่วโลกรุ่นนี้ใช้กระสุน 9 มิลลิเมตร พร้อมระบบ Double Action Single Action ที่นักยิงชื่นชอบเพราะความหลากหลาย การเหนี่ยวไกได้รับการปรับปรุงให้เบาและลื่นไหลขึ้นในโหมด Double Action และคมชัดแม่นยำในโหมด Single Action ทำให้ยิงต่อเนื่องได้รวดเร็วและแม่นยำ การควบคุมแรงถอยหลังทำได้ยอดเยี่ยมด้วยการ balance น้ำหนักที่ดีและแกนลำกล้องต่ำ จึงทำให้แม้แต่มือใหม่ก็ยิงได้อย่างมั่นใจ ในการทดสอบ CZ85 แสดงความแม่นยำสูงมากสามารถรวมกลุ่มกระสุนได้ดีทั้งระยะใกล้และกลาง ศูนย์เล็งที่ได้รับการอัปเกรดโดยเฉพาะศูนย์หน้าแบบสว่างพร้อมออปชั่นทริเทียม ช่วยให้เล็งเป้าได้เร็วขึ้นในทุกสภาพแสง ระบบควบคุมถนัด 2 มือที่เป็นจุดขายเดิมของ CZ85 ตอนนี้ยิ่งใช้ง่ายและลื่นขึ้นไม่ว่าคุณจะถนัดขวาหรือซ้ายก็สามารถใช้งาน safety และ slide lock ได้สะดวก ความเชื่อถือได้ก็ยอดเยี่ยมระหว่างการทดสอบยิงต่อเนื่องปืนทำงานได้ราบรื่นไร้ปัญหาแม้ใช้กระสุนหลากหลายชนิด หนึ่งในจุดขายที่ทำให้ CZ85 ปี 2025 น่าสนใจคือความสามารถในการผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับการพัฒนาใหม่ โดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ดั้งเดิม ต่างจากปืนหลายรุ่นที่เสียเสน่ห์ไปเมื่อถูก redesign รุ่นนี้ยังคงความเป็น CZ ไว้อย่างชัดเจนพร้อมเพิ่มประโยชน์ใช้สอยที่ทันสมัย การออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งสองมือทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับผู้ใช้ถนัดซ้าย ซึ่งมักถูกมองข้ามในแพลตฟอร์มอื่น ๆ ด้านสรีรศาสตร์ก็ได้รับคำชมในเรื่องความสบายและการชี้เป้าที่เป็นธรรมชาติ คุณภาพการประกอบให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังไม่ทำให้ราคาแพงจนเอื้อมไม่ถึง อีกทั้งยังมีความอเนกประสงค์สูง จะใช้เป็นอาวุธป้องกันบ้านปืนสำหรับซ้อมยิง หรือแม้แต่แข่งก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน สำหรับราคา CZ85 รุ่นปี 2025 อยู่ในระดับที่แข่งขันได้มาก โดยเฉลี่ยราวๆ 850-950 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและ finish ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณภาพการผลิตและสมรรถนะที่ได้รับ รุ่นนี้ยังสามารถสู้กับปืนระดับพรีเมียมรุ่นอื่น ๆ ได้แบบไม่เป็นรอง และบางครั้งยังเหนือกว่าด้วยซ้ำ สำหรับนักยิงที่ต้องการปืนที่ให้ feel คลาสสิกแต่มีการอัปเดตตามยุคสมัย CZ85 รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง สรุปแล้ว CZ85 ปี 2025 คือบทเรียนที่สมบูรณ์แบบขององค์การทำให้ปืนคลาสสิกกลับมาทันสมัยโดยไม่เสียจิตวิญญาณดั้งเดิม ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ปรับปรุงแล้วไปจนถึงสรีรศาสตร์ที่ดีขึ้น สมรรถนะการยิงที่ยอดเยี่ยมและการใช้งานที่ถนัดทั้งสองมือ ปืนรุ่นนี้แทบจะตอบโจทย์ทุกสิ่งที่นักยิงต้องการ จุดขายหลักคือการผสมผสานความดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมได้อย่างลงตัวทำให้มันไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือป้องกันตัวที่ใช้งานได้จริง แต่ยังเป็นชิ้นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ปืนที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เมื่อรวมเข้ากับราคาที่จับต้องได้ ก็ทำให้ CZ85 เป็นหนึ่งในปืนพกที่น่าดึงดูดที่สุดแห่งปี 2025 หากคุณกำลังมองหาปืนที่เชื่อถือได้ แม่นยำและดีไซน์เหนือกาลเวลารุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน